สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกับยายมงยามมื้อเช้าอีกคือเก่าแล้วค่ะ กลับมาเฮ็ดแนวกินอย่างเก่าหั่นล่ะค่ะพี่น้องคือเก่าหั่นล่ะ มื้อนี้เมนูที่ยายมงสิเฮ็ดก็คือ สิแกงฮวกค่ะพี่น้อง แกงฮวก ใส่ผักอีเลิศใส่ผักอีตู่ ใส่ต้นหอมนี่ค่ะง่ายๆ กินกับตำบักถั่วปิ้งปลาจ้ะพี่น้อง เตรียมผักเขาไว้แล้ว รอแกงฮวกสุกก็สิกินค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเครื่องที่ยายมงสิแกงฮวกก็คือหอมแดง บักพริกแล้วก็ตะไคร้จ้ะ ข้างหม้อไว้แล้ว ลงมือแกงแล้วค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ ตำพอบุบๆบักพริก ตะไคร้จ้า หอมแดง
เขาไปเกียบตรงนี้นะ ธรรมดา
ปรุงเครื่องลงไปเลยจ้ะพี่น้อง นี่น้ำปลาร้า น้ำปลา ใส่รสดีลงไปจักหน่อยค่ะ เติมด้วยผงชูรสฮวกซื้อมาแต่ตลาดจ้ะพี่น้อง ใส่ขี้ล้างสะอาดเรียบร้อยจ้ะ
โอ้ยจะ สูงสูงมาเลยนี่จะดอกเล็กๆ ไปเกียบที่ดีก่อน
ฮวกลงไปแล้วค่ะ
ต้นไม้กลางบ่ตาย เอาเสียอะไรนะโอ้ยเข่าหัน ไปบอกแก่
ปิดฝาหม้อไปก่อนจ้ะพี่น้อง
แต่ว่าเขาว่าอยู่ตลาด
ยายมงยังบ่ทันได้เก็บผักอีตูจ้า
ดอกอ่อนดอกแก่
แต่เก็บผักอีตูอยู่ต้น อยู่ข้างหัว อยู่ในสวนครัวนั่นล่ะค่ะ จ้ะผักอีตูงามๆยายมงปลูกไว้จ้ะพี่น้อง
มันเป็นหยังสิสมสิเสีย
เก็บผักอีตูจากต้นใหม่ๆเลยค่ะ
ถึงเขาว่ามันบ่ได้ ไปไปเก็บไม่ใช่กี่จุด เป็นกี่ตรงก่อนมันตก มันแต่มันบ่ได้เป็นอะไรกันบ่ได้แค่ถึง ปวดมันถูกนะ คนนี้เอามาเสียใจตาย คือยาหัวมันก็ ไปกินก็ดีแล้ว
อยากผมมันอยากให้ราคามันสูงมากไหม
อย่าส่งยามันนะ
ยาย
มันเขาบอกให้ว่า
เอาไป
ไปกินเขาไม่ เอาแล้วเราบอก
ค่ะพี่น้องพอแล้วจ้ะ หาลูกโดดพร้อมจ้ะพี่น้อง หาลูกโดดไปใส่น้ำ ลูกโดดกับโดดกระจากต้นไม้ๆจ้ะพี่น้อง ลูกโดดอ่อนๆ เก็บดูหลายก็เลยบ่ค่อยมี เบิดแล้วจ้ะพี่น้อง อีก 3-4 หน่วย
ถ้าใจพี่น้องแล้วกินปลาก็ให้กิน
อ้าว ยายจอยก็บอก ไป
เขาได้ยินแม่บอก
เอาไว้บ่ได้ยินดอก
ว่าที่ไหน เรื่องเรียนเนาะก็ลืมเนาะ แต่มาก็บ่ได้กินข้าวซ้ำ
ก็เบิ่งว่าบ่มีก็มีอยู่ ใส่เกลือจักหน่อยจ้ะพี่น้องจางไป
ได้บ่เนี่ยบ่
แกงให้ฮวกสุกๆจ้ะพี่น้อง น้ำปลาอีกน้อยนึงจ้า
ถามว่าปิ้งปลากินได้บ่
ฮวกสุกแล้วจ้า ผักอีเลิศลงไปเลย ผักอีเลิศต้นหอม
ไปหยัง
ผักอีตู่ แกงฮวกใส่ผักจ้ะพี่น้อง แกงจืดๆผู้เฒ่ากินเผ็ดนำบ่ได้
มันจอง
ผักกะสุกแล้วจ้ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้ว ปรุงหม้อได้เลย จ้าพี่น้องอาหารเช้า แล้วละจ้าแกงฮวกของเฮา ต่อไปยายมงก็ตักใส่ถ้วย ไล่แมงวันเลยค่ะ แนวกินกับบ้านๆค่ะพี่น้อง เฮ็ดอยู่กินกับธรรมชาติ
พอแล้วมันสิหล่น
แล้วละจ้าแกงฮวก แกงฮวกใส่ผักในฮั้วในสวนจ้ะพี่น้อง กินข้าวเช้านำยายมงได้อจ้า แกงฮวกก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว กับปิ้งปลาตำบักถั่ว พอเป็นแจ่วนี่แหละพี่น้อง กับผัดบักเขือผักคันจองจ้า ข้าวเช้าแซ่บๆนำกันเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วยายมงก็ขอโตซ้ำนี่เด้อค่ะ คลิปหน้าจั่งค่อยพ้อกันใหม่ คันมักคันชอบคลิปนี้ก็ฝากติดตามยายมงนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีจ้า